จ๋า
น้ำตาลตก
เอาเพลงก่อนดีกว่าจะเอาเรื่องงานต่างประเทศก่อน
ไม่ใช่ น้ำน้ำเอาเพลงเขาก่อนสิเขาเพิ่งปล่อยเอง
เต้นไงอ่ะ ไม่มีเธอ
แต่ค่อยเต้นตอนหลังลูกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เต้นไม่ได้ไม่ได้
เอาเพลง
กับซิงเกิลเห็นว่าเป็นเพลงที่แตกต่างจากที่เราปล่อยมาซิงเกิลที่สี่
ใช่ค่ะก็เรียบร้อยค่ะเป็นมินิอัลบั้มของใหม่เรียบร้อยก็ซิงเกิลที่สี่นี้เป็นเพลง ปิด อี พี ค่ะก็ทั้งสี่เพลงที่ใหม่ได้ทำไปนะคะก็เป็นเพลงที่เหมือนบ่งบอกเรื่องราวชีวิตของใหม่ในแต่ละ part ก็ part สุดท้ายนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งแล้วก็เป็นอีกโปรดิวเซอร์หนึ่งที่ใหม่รู้สึก ใหม่ประทับใจมากที่ได้ร่วมงานก็คือพี่แทนลิปตาค่ะก็ขอบคุณพี่แทนมากๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยทำ เอ็ม วี ทำทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากนะ
เพลงนี้มีที่มาที่ไปยังไงฮะน้องใหม่ถึง
อ๋อขอบคุณน้องมูด้วยนะ
ถึงเป็นน้ำตาลตกมาได้
คือถ้าฟังในเพลงเนี่ยมัน อ่ะเอาง่ายๆคือหมาใหม่ชอบน้ำตาลตก
<laughs>
แล้ว
จะตอนที่มา
สุนัขตัวโปรด
เออ
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะบอกเรื่องราวเท่าไหร่
เออ
เออ
<laughs> อยากให้คนฟังฟังเพลงไม่ต้องคิดไม่ต้องฟังเรื่องราวที่ใหม่
แต่ความแปลกใหม่มันคือสนุกขึ้นมีท่าเต้น
เออ
ใช่มีก็คือเหมือนมารันวงการ
ขึ้น
TikTok
อ่า
อืม
ให้ทุกคนได้มีท่าเต้นได้ทุกคนได้ใช้เพลงนี้ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพลงหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าฟังแล้วมันมัน มันอยู่ในหูตลอดเอาออกไม่ได้ก็เลยแบบว่าติดหูอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจที่ได้ทำเพลงแบบนี้ค่ะส่วนเรื่องราวก็คือเหมือนใหม่เล่าให้จบเลยก็ได้ค่ะเพลง
ติดหู
อ่า
เกรงใจก็คือน้องหมาชอบน้ำตาลตกก็เลยชอบอ่าคือพอน้ำตาลตกเขามีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตนะคะใหม่ก็จะเอาน้ำน้ำหวานไปให้เขาแล้วเสร็จเขาก็จะเด้งขึ้นมามีความสุขอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ใหม่ก็เลยอุ๊ย มันเข้ากับชีวิตเราก็เลยก็เลยซื้อซื้อคอนเซปต์นี้แล้วก็มาดัดแปลงค่ะ
อ่า
ไปเล่าให้พี่แทนลิปตาฟังเหรอ
ก็ใช่ค่ะเออไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พี่แทนค่ะแต่ว่าหมายถึงว่ามันมีมันมีการแลกเปลี่ยน
อืม
ความคิดแชร์ไอเดีย
หลายอย่างมากเพราะเวลาการทำเพลงมันจะต้องมีว่าเอออยากทำเพลงอะไรพี่แทนเขาก็จะ เหมือนอยากให้หา หาคำที่เราอยากจะเล่าในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งไปเยอะเหมือนกัน
เออ
ส่งไปแบบเยอะมากๆแล้วพี่แทนก็ very professional เขาก็จะเลือกสิ่งที่ ที่เขาคิดว่าขายได้ที่สุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแต่เพลงนี้ก็โดนตกเพราะว่าพระเอก
พี่แทนเก่ง
เอ็มวี
เอ็มวี
อย่างบูเรา request เองนี่
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกน้องบูมาอยากที่จะร่วมงานอีกอะครับ
ใหม่ใหม่ชอบทำงานกับคนที่ใหม่เคยร่วมงานแล้วอะค่ะแล้วก็เป็นแบบ
ครับ
น้องเขาสดใสมากเลยอะทุกคน ทุกคนเห็นใน
อ่าฮะ
เอ็ม วี เขาเป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ของกองถ่ายก็เป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ของ ของในของ เอ็ม วี เราอะน้องเขาน่ารักมากเขาเด็กมากเลยแล้วเขาก็แบบว่า
เออ
very bright อะไรเงี้ยก็เลย น้องบูตอบโจทย์มากค่ะแล้วก็หนึ่งคือ เอ็ม วี เนี่ยเป็นเพลงเต้นดังนั้นต้องหาคนที่
เต้นเป็น
เต้นแล้วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการไปซ้อมเต้นก่อนน้องก็ช่วย input เหมือนแบบหลายๆท่าเต้นเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณน้องบูมากที่มาช่วยเอาจริงๆทำเพลงมาเนี่ยทุกคนที่มาร่วมงานนี่คือช่วยพี่ใหม่จริงๆนะ
เออ แต่พระเอกเราหล่อทุกคนเลยนะ
อืม
คัดมาแล้วใช่ไหม
เอา เอา
คัดแหละ
เอา
Of course ไปละ
เออ
Of course ใช่ค่ะ
คัดเองกับมือทุกคน
คัดเองผ่านมือมาหมด
<laughs> request เองหมด
อะไรอย่าง
เราโดนความหล่อแบบว่าโดนน้องน้องเขาตก
ของ
บอก
ไหมคะแบบหลงกับความหล่อของเขา
เคยร่วมงานตั้งแต่ละครแล้วใช่ไหมคะ แล้ว
ใช่
เรื่องอะไรนะ
ก็หลงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
เรื่องอะไรนะจังหวะหัวใจแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บูได้เรื่อง
อันนี้เรื่องนี้จังหวะหัวใจนายฉุกเฉิน
เอาเหรอ
เขินอ่า
อ๋อ
ไม่แก้เหรอคะ
ไม่แก้จังหวะหัว้ใจในสะอาดเอาเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
ไม่แก ลาด เออจังหวะหัวใจนะซ่า
อ่ะแต่ว่าพี่เต๋อก็โชว์
จังหวะหัวใจนายฉุกเฉิน
อ่า
ไม่ใช่จังหวะหัวใจในสะอาดใช่หรอ
ใช่
ใช่จังหวะใจนะศาสตร์
ไม่หนูรอหนูแกล้งพี่พี่ไง
เอ อก็ใช่ไงจังหวะหัวใจนะศาสตร์
จริงๆโดนแกล้ง
พี่เต๋อเขาช่วยเลือกไหมใหม่หรือว่าใหม่
คนแก่เชื่อแล้วว่า
แม่เชื่อโดนแกล้ง
พี่เต๋อได้ช่วยเลือกไหมหรือว่าเอ้ยใหม่คนเดียวเลย
หนูเสนอค่ะหนูเสนอ ส่วนใหญ่ part เพลงไม่ไม่ส่วนใหญ่ part เพลงจะเป็นเหมือนพี่เต๋อจะมาฟังตอนอัดร้องเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยเลือก
นักแสดง
ตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่นักแสดงก็จะเป็นใหม่นั่นแหละที่ที่ที่เลือก
แต่เขาก็มาฝึกซ้อมเต้นกับเรา
อ่า
เป็นไงคะ
ค่ะ
ได้ไหมพอได้ไหม
ลุงแบบ
เขาเป็นนักเต้นท่านหนึ่งไหม
โอ้เต้นเก่งมากน้องบูอ่ะถ้าไปติดตามได้
ไม่ไม่ใช่บูตอนนี้เปลี่ยนเป็นเต๋อแล้วเปลี่ยน
พี่เต๋อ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 
อ๋อ
เป็นเต๋อมาร่วมเต้น challenge กับเราแล้ว
เออเออ เออพี่เต๋อ
ก็ข้าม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 พี่เต๋อไปเรื่อง
เอ อ
อ๋อใช่เขาบอกนี่ค่ะว่าเขาพูดในแคปชั่นเขาบอกว่าที่จริงผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นนักเต้น
เป็นนักเต้น
อ่า
คนก็อยาก
จริงไหมคะ
ฮะ
ให้กี่ให้กี่คะแนนนักเต้นคนนี้
โอ้พี่ไม่ดูในคลิปเลิกลักสุด พี่เต๋อแบบมองลงอย่างเงี้ยอะ
สอนนานไหมสอนนานไหม
นานมากค่ะนานมาก
เพราะอะไรเพราะอะไร
นักเต้นนะคะ
เออ
คนเต้นเขาบอกเต้นเก่งเขาสอนนานเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ชวนเขามาเต้นเพื่ออยากจะให้เขามาช่วยช่วยช่วย
ปั่นยอดอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
That's it
ไม่เอา
อืม
คือพี่เต๋อเขาเป็นคนบอกเลยว่าเขาจะไม่เต้นแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรแล้วหนูจะเกรงใจมากแต่พอเพลงสี่เนี่ยมันเป็นเพลง
พี่เต๋อ
TikTok จริงๆอะค่ะทุกคนแล้วมันก็ มันต้องพึ่งบารมีพี่เต๋อแล้วอะเพราะว่าพี่เต๋อเป็นนักเต้น
เอา
เรา
ลงไปเต้นคอนเสิร์ตบิวกินนี่ทุกคนหืม
อ่า
อายเลยนะ
เราเราเราใช้
ไม่แต่เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
สาวบางโพขึ้นมานี่พี่เต๋อเต้นเลยคนเดียว
เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
ฮะ
เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
น้องบูด้วยครับ
เออแต่ให้เครดิตแฟน
เราเราใช้วิธีไหนในการเอาพี่เต๋อมาแบบบังคับขู่เข็นหรือว่าจ้างหรือยังไง
หรือว่ามีหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยน
บังคับกูกินเหรอ
เขาชี้นำคำตอบมากเลยอะอยากให้ตอบว่าอะไร
อ่า
เรามีข้อ
บังคับ
อ่าเราเรามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไปชวนพี่เต๋อมา
แลกเปลี่ยนอะไรกับเขาไหม
ไม่มีเลยก็มีแต่แบบเออจะมีแค่ความรักที่ให้เขาเท่านั้นให้เขามาช่วยเรา
เต้นได้ ไม่จริงเหรอ โอ ย
มาแล้วพี่เต๋อมา
ใจมาด้วยใจ
ไม่ไม่แล้วแต่ว่าแฟนๆเรียกร้องบอกว่าเออแล้วเมื่อไหร่จะเห็นพี่เต๋
เออ
พี่เต๋อมันเล่นเป็นพระเอก
อมา ในเอ็ม
เออ
วี เพลงเพลงใหม่ของเราที่ห้า
เออ
เพลงอะไรดีอ่ะ ไม่กล้าเลย
มีคิดไปยัง
อีพี อัลบั้มนี้จะมีกี่เพลงทั้งหมดอันใหม่
E อี พี มันเป็นมินิ
มินิอัลบั้ม
มินิอัลบั้มดังนั้นก็จะเป็นแค่เนี้ยแหละค่ะสี่เพลงเดี๋ยว
อ่า อ๋อไม่มีแล้วอ่ะพี่เต๋อหมดสิทธิ์ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ปีหน้าไหมปีหน้าเปิดพี่เต๋อไหม
เออ
เออ
อื
พูดตัวพูดตัวพูดตัวได้หน่อยพูดตัวได้หน่อย
คนนี้โยนมา คนนี้โยนมาแต่โยนแรงเหมือนกันนะ เออเออดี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 ชอบค่ะ
เออ
เป็นพระเอกในชีวิตจริงก็พอ
แต่ เขามีอยากเล่นไหมอุ้ย
เออ
ขอใหม่เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ยืนอีกที
เป็นพระเอกในชีวิตจริงก็พอค่ะ
เออ
จบ
โอเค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 ได้แล้ว
จบ โอเคได้ละ อืม
จริงๆแล้วปีหน้าจะเปิดไหมสมมติว่าเออเรียกตามคำเรียกร้องของแฟนๆพี่เต๋อ
เปิดอะไรคะ เปิดตัว
อุ้ยแต่เปิดมานานแล้วไหมลูก
เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> แบบพี่เต๋อได้เป็นพระเอกสักเรื่องสักเพลงหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวใหม่จะลองดูนะคะ
อ่า
ได้ได้ใหม่ก็ ขอไปทำการบ้านหมายถึงว่าไปคิดก่อนว่าจะทำยังไง เพลงอะไร
เอาแดนกระจายเลย
โอ้โห พี่ฆ่าเขาทั้งเป็นเลยนะ ได้เขาเต้นแดนแดน
เอาแบบว้าว
เออเขา
เออ
เออก็เขาเคลมตัวเองแล้วอ่ะ
บอกเขาเป็นนักเต้นไง
อืมโดนแน่ ค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปคิดก่อน
อ่ะ บุญขอบคุณคอนเสิร์ตบิวกิ้นเขาก็เอาเรื่องของใหม่กับพี่เต๋อมาแซว
กินนะคือว่าแปลกๆ พอเดินเข้าไปในเดินเข้าไปดูแล้วเหมือนพี่ๆก็บอกว่าไม่ไม่นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้เนาะเออเออหนูบอกมีอะไรเหรอคะจะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอหรือเปล่าคะอ๋ออ๋อเดี๋ยวจะมีเซลเซลนิดนึงอ๋อเหรอคะแซวอะไรกินกินจะแซวอะไร
อ่า
อืม เต็มที่เลย
เคเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่า
เออ
เซอร์ไพรส์
มันมีความแอบแอบแอบสงสัย
ใหม่นาฬิกาคือใครอะกิน
เออ
ใหม่นาฬิกา
ไม่ได้เลยค่ะ
เขารีบพูด
ใหม่นาฬิกาใหม่นาฬิกา
แล้วตัวพี่เต๋อเป็นไงพี่เต๋อ
น่ารัก
เมื่อก่อน
เขาทราบเรื่อง
ไม่มีใครทราบค่ะ ก็ก็เหมือนแบบน้องก็แซวอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
อืม
คือกินเนี่ยเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบเล่นรักสุดใจอ่ะ คือ part เอาจริงๆแอบแอบแบบ น้ำตาลื้นกับน้องด้วยนะ เพราะเรารู้สึกเหมือนว่าแบบ เขา คนรักเขาเยอะมากๆ แล้ววันนั้นมันรู้สึกได้ถึงความแบบ เขามาอยู่จุดที่ใหม่รู้สึกว่า I'm very proud of him อะแบบภูมิใจเหลือเกินที่กินแบบเป็นคนน่ารักแล้วก็ยังแบบใส่ใจทุ่มเทแล้วเพลงของกินดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ เรารู้สึกว่าโชว์เนี้ยเป็นโชว์ที่เขาตั้งใจมากเขาร้องเพลงกว่าสี่สิบเพลงอะ เขาร้องเพลงเยอะมากแล้วก็ แล้วโชว์ทุกโชว์ของเขาอะแล้วก็เป็นโชว์ที่นานมากเลยนะพี่ไม่มีพักให้พี่ใหม่ด้วย
อ่า
<laughs> นั่งยาวเลยอะสี่ชั่วโมงอะค่ะทุกคนมันเลย ก็อยากให้น้องจัดจัดโชว์อีกอะ <laughs> แบบตั้งแบบดูตั้งใจจริง ๆ แล้วก็แบบอยากจะบอกน้องว่า คือตอนเนี้ยไม่ได้ส่งข้อความไปหาน้อง เพราะว่า รู้ว่าหลังโชว์มันต้องมีคน ดี เอ็ม มีคนส่งข้อความไปเยอะมากๆแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้บอก แต่แค่อยากจะบอกว่าแบบพี่ภูมิใจมากๆ แล้วก็ รับรู้ได้ถึงความตื่นเต้น แต่ก็ทำออกมาดีจริง ๆสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตแรกแล้วก็ ขอบคุณมากที่แบบชวนไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เห็นซีนเขากับพีพีบนเวทีแล้วเป็นไงฮะเด็กสองคนนี้ที่ทำงานร่วมกับเรามาตลอด
คือใหม่ คือหมายว่า คนที่ใกล้ตัวน้องจริงๆนะคือใหม่ยังภูมิใจเลยคนใกล้ตัวน้องต้องยิ่งภูมิใจอะค่ะ แล้วก็ความสามารถเขามาจาก day one คือแบบ ความสามารถเด็กเยอะจริงๆอ่ะแล้วน้องก็เก่งมากอ่ะหนูไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วก็แบบขอบเออจะขอบคุณทำไมเนาะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตเราแต่ว่ารู้สึกว่าแบบคนที่อยู่ใกล้ๆตัวน้องอย่างแบบพี่เบลอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
ที่แบบทำเพลงให้แบบเก่งมากเลยอ่ะเก่งแล้วก็ตอน entertain ที่เป็นแบบเพลงเต้นอะไรเงี้ยก็ทุกคนมีความสุขมากเอากินทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้ดูคอนเสิร์ตกินนะอะไรเงี้ย
จากการเห็นพัฒนาการของเขาระหว่างบิวกิ้นกับพีพีจากจุดเริ่มต้นที่เราเคยทำงานร่วมกันมาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วว่า
ฮะ
พัฒนาการของน้องสองคนน่ะบิวกิ้นกับพีพี
ตอนแรกๆมันยังเด็กๆแบบว่า
เพราะว่าเหมือนเข้า
ขี้แง อ่ะ
เล่นด้วยกันมา
ใช่ก็เห็นแบบเห็นแบบเด็กๆเลยอะค่ะเล่นแบบเด็กแบบเริ่มแรกจริงๆแบบอืมแต่ทุกวันนี้เขาก็เหมือนเดิมนะ
เออ
เขาก็ยังเป็นกิ้นคนเดิมท่าขำก็เหมือนเดิมเหมือนยิ้มก็รอยยิ้มเดิมอะไรเงี้ยก็ด
ก็ภูมิใจในีตัวน้องคนนี้เนาะ
เออดีใจอะ
เออ
ต่อให้ไม่ได้เป็นพี่สาวแท้ๆนะก็ยังแบบเออแบบเป็นคนหนึ่งที่เห็นก็ภูมิใจอะภูมิใจที่วงการบันเทิงไทยมีคนเก่งๆอืมเป็นรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาแล้วก็เซตมาตรฐานเอาไว้ทำให้เดี๋ยวเนี่ยมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นมาใหม่ใครจะมีคอนเสิร์ตก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันจะมีอะไรมา
ก็เก่งๆแบบนี้
run วงการกันอีกเยอะอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจดีใจที่อืม
เออ เออ ดาวีเราเรื่องเธอแล้วมั้งช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นอยู่ไทยเลย
เออ
เออเห็นไปทำงานต่างประเทศบ่อยมาก
ไปต่างประเทศ
ไม่อยู่เลยไม่อยู่เลย
ทำไม คือรับงานไว้ต่างประเทศคือยาวจนถึงสิ้นปีเลยเหรอครับ
ฮะ ฮะอ่าก็ก็ก็ค่ะคือเหมือนช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงแบบเหมือนมีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศเยอะขึ้นค่ะก็มันจะรวมๆกันอยู่ปลายปีไม่ก็กลางปีนั่นแหละค่ะใช่
ช่วงนี้อยู่ไทยกี่วัน
ปีหนึ่งอยู่ไทยกี่วัน
เดือนเดือนนี้อยู่ไทยเยอะอยู่ค่ะ
เออ
แล้วแล้วเดือนหน้าค่อยบินต่อใช่
อืม
อ่าเปลี่ยน
แต่ว่าหนูก็บินแบบนี้นะบินไป
กลับมาซัก
ห้าวันบินไปสองวันอย่าใช่กลับมาเปลี่ยนกระเป๋ากลับมาเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็บินต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ
กลับมาเปลี่ยนกระเป๋า
อืม
เหนื่อยแต่มีความสุขเพราะทุกครั้งที่ได้ไปมันก็มันก็เหมือนได้ชาร์จพลังบางอย่างเหมือนกัน
อยากอยากเดือนหน้างานอะไรส่วนใหญ่ที่ที่จะไปไปประเทศไหน
อืม
พี่ก้าวขอขอแผนหน่อย
ขอคิดก่อน
ค่ะเอ้ยหนูไม่รู้
แฟชั่นโชว์ไปดู
เดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าน่าจะมีไปยุโรปประเทศหนึ่งค่ะแล้วก็มีมาทางบ้านเราสองสองสองประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายหลายคนมองว่าใหม่ดาวิกาสร้างมูลค่าในต่างต่างประเทศสูงมาก
ส่วนใหญ่
Yeah
แย่
เนี่ย
ให้วง
yeah
เป็นไงเป็นไงบ้างกับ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 โฟกัสที่คุณหลายคน
การบ้านเราด้วยเออเป็นยังไง
มูลค่าทางสื่อแบบ
มอง
นั่นสิ
นี้
อ่าก็ดีใจมากๆนะคะใหม่รู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ใช่ใหม่คนเดียวอะใหม่เห็นดาราไทยทุกคนเวลาออกไปข้างนอกเงี้ยมันก็เป็นเหมือนทำให้ประเทศไทยเรามันมันมีกระแสมากขึ้นทำให้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนทำให้แบบเหมือนพวกเราก็ช่วยกันนะมันไม่ใช่แค่แบบใครคนใดคนหนึ่งมันถ้าหมูดาราออกไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้
ซอฟต์พาวเวอร์
จากคนไทย
คนรู้จักดาราไทย
แบรนด์เขาก็จะให้ value ดาราไทยเยอะขึ้นแล้วทีนี้มันก็จะเกิดการส่งออกเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีที่ ที่เรากำลังทำกันอย่างนั้นกันอยู่ ใช่เวลาแบบมีงานใหญ่ๆ เราจะได้เห็นดาราไทยไปยืนอยู่ตรงนั้นอะไรถึงจะไม่ใช่ใหม่ก็เถอะเป็นเป็นใครก็แล้วแต่อะเออก็เราก็รู้สึกภูมิใจเนาะ brand am ก็เยอะมากๆ ดาราไทย brand am แบบเยอะมากอะไรเงี้ยแบบเออเราเห็นแล้วเราก็ประทับใจที่เขามองบ้านเราว่าบ้านเราสำคัญแล้วก็เป็นตลาดหลักตลาดหนึ่ง
อืม
อืมนี่
เวลากลับไทยอย่างนี้ก็เลยต้องเติมความหวานให้พี่เต๋อเลยใช่ไหมครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
ค่ะก็ได้ค่ะ
เออลุงลุงลุงมีน้อยใจไหม
โอ้ไม่น้อยใจเลยอ่ะ
แต่ลุงอยากตามไปไหมแบบไป
ไม่อยากตามด้วยอ่ะ
ทำไม
เพราะอืมเขาเออเหมือนแบบว่าคือหนูก็ไม่รู้ว่าเวลาหนูไปเขาคิดถึงหนูไหมนะแต่ว่าก็เหมือนเราเราอยู่ใช้ชีวิตกันอย่างเงี้ยมานานแล้วอะค่ะก็คือต่างคนต่างทำงานแล้วพอว่างก็มาเจอกันเหมือนที่เคยบอกว่าแบบให้มีสเปซให้คิดถึงกันบ้างก็ดี
อืม
ครับผม
เออ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งเหมือนล่าสุดมันมีคนเอาคลิปที่เราไปร้องเพลงที่ชัยภูมิกลับมาแชร์เออได้เห็นบ้างไหมแบบ
เห็นเห็น
เออ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนมันวนกลับมา
พอเราออกเพลงคนก็จะแบบเออ
เออไม่รู้สึกอะไรเลยอะไม่รู้สึก
เออ
รู้สึกอะไร
มันจะบั่นทอนในการ
เออการทำงานของเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงของเราเพราะเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลด้วยแต่มันอาจจะเป็นการแบบว่า
อาจจะแบบถ้าสมมติว่าเราไปออกงานแล้วร้องเพลงคน
มามา
จะจ้องจับผิดอะไรอย่างเงี้ยไหม
no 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 ก็ไม่ต้องลองสดจบ
แรงมาก auto-tune เหรอ
คือตอนนี้คือเราจะเป็นอย่างนี้เหรอเวลาไปออกงานหมายถึงว่าเราจะไม่ร้องสดแล้วเลย
ก็ร้องสดได้ทุกคนร้องสดได้คือทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาร้องอะทุกคนต้องมีตรง ear ตรงหูเพื่ออะไร
อ่าเอียเอีย
เพราะว่าถ้าไมค์ถ้าลำโพงอะค่ะคือคนที่คนที่รู้จริงๆจะรู้ว่าการเป็นถ้าเราไม่ได้ร้องเก่งเนาะใหม่ก็ไม่ได้บอกว่าใหม่เป็นนักร้องเนาะใหม่เป็นดาราที่มาร้องเพลงแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองในหูอะมันจะเกิดการตะโกนแต่ถ้าเราอะไม่ได้ร้องมาตลอดชีวิตอะเราไม่ได้แข็งแรงเสียงเราก็สั่นมันก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นหนูว่าคนที่มาแชร์อ่ะก็หนูไม่รู้หนูว่าจุดประสงค์คืออะไรแต่แค่จะบอกว่ามันไม่ได้บั่นทอนอะไรใหม่เลยแล้วใหม่ก็ไม่สนใจเพราะว่าถ้าสนใจไม่ปล่อยเพลงสีครับ
เออ
แต่ช่วงนี้มีมีงานร้องเพลงติดต่อมาไหมแบบเวลาออกงานเราต้องร้องเพลง
เออไปงาน
ใหม่ไม่ใช่ดาราที่เหมือนแบบคนจ้างไปร้องเพลงอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นครั้ง
ใช่นอกจากใหม่จะแบบถ้า sequence เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ใหม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะโอเคเลือกเพลงตัวเองมาร้อง
อืม
ไม่แปลกใจเราออกมาตั้งสี่ซิงเกิลแล้ว
แต่หลัง
แล้วเราจะไม่โชว์ในงานหน่อยหรอเลย
นะถึงว่าจะเอออยากจะได้โชว์
ๆมันก็เคยมีโชว์นะแต่บางเพลงอย่างเช่นแบบ มิสเตอร์ Daydream กับกับ Sunset Sensory อย่างเงี้ยคนแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่อ่ะแบบสมมติเปิดในงานมันก็จะแบบไม่สนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะแต่ชอบปะเนี่ยก็ยังมีช่วงแรกๆที่แบบ
ได้ได้ร้อง
ได้ร้อง
ได้โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
โชว์
แต่มันไม่ได้ทำให้เราเสียความมั่นใจว่าเวลาออกงานเราจะไม่รับงานร้องเพลงอะไรเงี้ย
ไม่เลยจ้างได้นะคะอยากฟังเสียงเพี้ยนก็ทำได้เสียงไม่เพี้ยนก็ทำได้ I can do everything คือแบบไม่มีการบั่นทอนแน่นอนค่ะใช่ลงลงได้เรื่อยๆนะคลิปนั้นน่ะเออ
อ่ะโอเคนะ
สตรองสตรอง
เห็นเยอะไหมเห็นเยอะไหมเห็นเยอะใครถ่ายถ่ายดูแล้วเห็น
เออ
เห็นนะคะเห็นนะแต่ว่าพอเรารู้จุดมุ่งหมายอะเหมือนเขามา compare ด้วยปะ
อ๋อ
อ่า
คือการเปรียบเทียบอะเรารู้สึกว่ามันเชยอะ มันยังไม่หยุดมันไม่หมดกันอีกหรออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะหยุดได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเราไม่รู้นะว่าเราถูกเปรียบเทียบ แล้วมัน คือคนโพสต้องกลับไปดูว่าลองให้คุณโดนเปรียบเทียบดูบ้าง
ไม่ไม่อยาก
right มันจะแบบเขาจะรู้สึกยังไงอะใช่ไหมดังนั้น ก็ดูที่จุดประสงค์คนโพสฮะ
อยากอยากจัดการคนทำอะไรแบบนี้ไหมอยากจัดการคนทำอะไรแบบนี้ไหมอยาก
โอเคเนาะ
ไม่อยากเลยค่ะอยากให้เขามีชีวิตที่ดีและมีความสุขค่ะ
ทำอะไรเขาไหม
เออดีงามดีงามมากเลยดาวิกา
ใช่ค่ะ
ถ้าเขามีความสุขเขาจะเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่น
อยากให้เขามีชีวิตดีๆเขาจะได้มีมี
เออ
mindset
เขาจะได้มีความกลั่นกรองแบบว่าว่า เหมือน เหมือนยุคนี้ หนูว่าทุกคนมันเหมือน ผลักดันแล้วเขาเหมือนชื่นชมกันแล้วเขาก็เหมือนทำให้ทุกคนมีกำลังใจอ่ะ
อ่า
การที่บั่นทอนมันมันมันเอาแล้วอ่ะมันเชยอ่ะมันแบบ ไม่เอาอ่ะอะไรประมาณเนี้ยสตรองเหรอ
สตรองถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็จะนิ่งๆก็ก็นิดนึง
คิดบวกชอบ
เดี๋ยวนี้ก็คิดบวก
ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วเฉยๆมากเลยค่ะเฉยๆเฉยๆมาก
ตรองไปโอเคขอบคุณครับ
ไปโอเคตอบ
มีการไล่ด้วยไป
เราเคยถามเรื่องวันเกิด